ลายสอง สายน้ำไหลเชี่ยวไหลส่ง สวัสดีครับ ปักหมุดให้หน่อยนะ กระทงของพี่หลงทาง สวัสดีพี่น้องครับ สี่สิบกว่าคนครับ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ มาบอกพี่น้องนะครับใกล้ฮอดมื้อแล้วเด้นะครับ พี่น้องไปหาในกลุ่มก็บ่ทันได้หลายอยู่นะครับสำหรับซานเล้า อี พี ที่เจ็ดนะครับ <coughs> การแสดงจัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิม โชว์วัฒนธรรมนะครับ ว่าสิโชว์วัฒนธรรม โชว์รูปแบบ สไตล์ของซานเล้านะครับ แบบจับจูดนะครับ อืม
หมอลำกำลัง
ยังคงคือเก่านะครับ ปักหมุดยัง
กำลังกำลัง
รอในกลุ่มแล้ว ผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตร ซื้อฟ้าวซื้อบัตรจองตั๋วเด้อพี่น้องเด้อ ต้องให้กำลังใจกันนะครับ ต้องมาให้กำลังใจกันเด้นะครับ ไฟบังคับเด้พี่น้อง ไฟบังคับนะครับ หนึ่งบัตรเท่ากับหัวใจหนึ่งดวงนะครับ ผู้ใดบ่ทันได้ซื้อ รีบซื้อเด้อ รีบเข้ากลุ่มนะครับ <coughs> บัตรหนึ่งร้อยบาทนะครับ การแสดงเต็มรูปแบบคือเก่านะครับ รูปแบบเต็มเหมือนเดิมนะครับ คลิปเราโละมาตั้งแต่มื้อนั้นแล้วนะครับ ตั้งแต่เลื่อนมาตั้งแต่นานแล้วพี่น้อง เลื่อนมาโดนแล้วนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ
ห้า ห้าตุลา
เลื่อนมาตั้งแต่เดือนตุลาพี่น้อง
เดือนที่ครบรอบเดือนนี้
จนสิเดือนหนึ่งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอยากให้พี่น้องมาให้กำลังใจกันหลายๆนะครับ มีใครบ้างนะครับ ทีมงานซานเล้าอยู่ครบทุกคนนะครับ เจซี พลล่ำ จักรพันธ์ลำเพลิน พี่ท็อปนรากร บิวพรประภา ปูเป้มาริกา อ่า น้องอวบคำหวาน พี่เมวิกา แล้วก็ซัปเปอร์เจษฎานะครับ เหมือนเดิมนะครับ ยังอยู่คือเก่า เพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเติมเข้ามาก็คือศิลปินรับเชิญของเราก็คือ พี่เข็ม พี่วัดจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ <coughs> เพิ่มเข้ามารวมในโปรเจกต์นะครับ โปรเจกต์ โปรเจกต์ เราจะทำเป็นโปรเจกต์ต่อตั้งแต่งานวันที่ อ่า งานแต่งนะครับ ตั้งแต่งานแต่งนะครับ
ครับ
แต่งแล้ว
แจ้ง
ก็ต้องมีการเลี้ยงนะครับ ก็ต้องมีงานเลี้ยงนะครับ คอนเทนต์นะครับ คอนเทนต์ใน อี พี นี้ ในวันที่ ยี่สิบสาม นี้นะครับ จะเป็นคอนเทนต์นะครับ โชว์วัฒนธรรมยิ่งใหญ่อลังการเหมือนเดิมตามสไตล์ซานเล้านะครับ <coughs> แล้วก็มีนะครับ คอนเทนต์งานเลี้ยงนะครับ งานกินเลี้ยงของงานแต่งนะครับ มงคลสมรสของนราบูธนะครับ จ้างหมอลำซิ่งมาจากสาวน้อยพู้นเดะ เออ จ้างมาจากทีมงานสาวน้อยนะครับ เขมวัดนะครับ สิมา อ่า เป็นเกียรตินะครับ มาลำ เออ มางานนะครับ มางานให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสาม นี้ อี พี เจ็ด นี้เด้อนะครับ กับพี่เขมพี่วัดนะครับ หมอลำซิ่งดังจากเมืองสารคามนะครับ จากสาวน้อยเพชรบ้านแพง มางานพู้นเดะพี่น้อง บ่แม่นธรรมดาเดะ เออ การแสดงรูปแบบจะเป็นแบบใดนะครับ อยากให้พี่น้องรอชม รอให้ติด รอติดตาม รอให้กำลังใจกันได้เลยนะครับ <coughs> ซื้อบัตรนะครับ กดลิงก์ด้านล่างได้เลย ผู้ใดซื้อบัตรกดลิงก์ด้านล่างเด้อพี่น้องเด้อนะครับ กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ รอแล้ว รอแล้ว ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจากหัวใจเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ซื้อบัตรจองตั๋วกดลิงก์ด้านล่างได้เลย หรือผู้ใดเป็นผู้ผู้สนับสนุนนะครับ ใครอยากเป็นคนนะครับ สนับสนุนบัตรของเฮานะครับ <coughs> สามารถทักมาที่เพจได้เลยนะครับ เพราะว่าเฮาบ่มีนะครับ ไม่มี อ่า สปอนเซอร์นะครับ บ่มีสปอนเซอร์ที่พี่น้องเฮ็ดกันเองเบิดนะครับ เออ รวมทีมกันเอง ฟอร์มทีมกันเองเบิด ลงทุนกันเองนะครับ ตอนนี้นะครับ พี่น้องก็เข้าไปให้กำลังใจก็พันกว่าคนแล้วนะครับ บืนใส่มันจังหวัดจักหาซะเนาะพี่น้องเนาะ อี พี นี้ขอจักห้าพันนะครับ สิได้บ่ได้บ่รู้ล่ะ แต่ว่าเว้าไปก่อนนะครับ สุมใส่ซอยลูกซอยเต้าแหน่เด้อ ซอยจักพันแหน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ค้างมาโดนเด้บ่ได้เฮ็ด เมื่อคืนก็เฮ็ดจัดหนักจัดเต็มให้แมสซี่แล้วนะครับ อืม เฮ็ดให้เลาซุสิ่งซุอย่างแล้วนะครับ แมสซี่นะครับ ใครอยากเป็นผู้สนับสนุน อยากเป็นสปอนเซอร์ให้แจกบัตรเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ร้อยบัตร พันบัตรนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ มื้อ มื้ออื่น โอ้ อั่น ยี่สิบสาม อี พี เจ็ด นี้นะครับ ลำซิ่งอีหน้าแหล่นะครับ มางาน
งานงาน
เออ มางาน งานมงคลสมรสของนราบูธ งานเลี้ยงกลางคืนนะครับ จะเป็นแบบใดนะครับ รอนะครับ เว้า เว้าส่ำนี้พี่น้องก็น่าจะ น่าจะบ่ผิดหวังแล้วอีหลีนะครับ พี่น้องน่าจะบ่ผิดหวังแล้วนะครับ ผมเว้าเลยนะครับ ม่วนหัวแกงกันแน่นอนนะครับ ให้กำลังใจกันมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ม่วนอีหลีครับ ผมบอกเลยนะครับ ฟีลสไตล์ของซานเล้านะครับ บ่มีสคริปต์ มี ไม่มีสคริปต์ในการเล่นตลก แต่มีสคริปต์ในการวางช่วงคอนเสิร์ต ช่วงลำดับของการแสดงนะครับ ซ้อมนะครับ ซ้อมแดนเซอร์ ซ้อมนักดนตรี ซ้อมทุกอย่างซ้อมหมด พรุ่งนี้อาจจะไม่มี อ่า ม่วนฟ้อนก่อนวันจริงนะครับ อาจจะบ่ได้มีม่วนฟ้อนเด้อพี่น้องนะครับ เพราะว่าบูธก็ยากการยากงานของย่าอยู่นะครับ อาจจะบ่มีการม่วนฟ้อนเพราะว่าต้อง ต้องเบิ่งภาคกลางคืนให้ย่านะครับ แต่ว่าสิพาไปเบิ่ง พาพี่น้องไปเบิ่ง อ่า ตอนจัดฉากจัดเวที แล้วก็ซ้อมแดนเซอร์เนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งมื้ออื่นนะครับ ยี่สิบสองนะครับ สนับสนุนบัตรกันเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ
เลยเลยมื้ออื่นบ่มีมัน
นะครับ แจกบัตรไปเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มื้ออื่นบ่มีม่วนฟ้อนเด้อ บอกพี่น้องไว้ไม่มีรายการม่วนฟ้อนนะครับ ผู้ใดอยากเป็นผู้สนับสนุนสปอนเซอร์ ก็ทักมาในเพจได้เลย หรือทักมาหาบูธส่วนตัวได้เลยนะครับ ร้อยบัตร พันบัตรนะครับ ซอยกันนะครับ พี่น้องครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ไปถ่ายอยู่ในกลุ่มแล้วนะครับ ผู้ใดบ่ทันได้ตัดสินใจเด้อ ฟ้าวซื้อเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ซอยกันนะครับ อืม คืนงานป่าแล้วนะครับ ปูสาดปูสาดมางานซานเล้าต่อนะครับ ดันให้ฮอดซอยกัน อี พี นี้ขอต่อพี่น้องนะครับ เออ แตกจักเทื่อแหน่เถาะเนาะนะครับ ห้าพันแตกจักเทื่อแหน่นะครับ ซอยลูกซอยเต้านะครับ ซอยทีมงานนำกันเด้อ
เข้าไว้เนิ่นๆเดี๋ยววันสุดท้ายจะมีปัญหา
อืม พี่น้องเข้าไว้แต่เนิ่นๆเด้อพี่น้องอย่าท่าแต่มื้ออื่นมื้อฮื้อเดะ
ลางคนเขาบ่ทันมื้ออื่น
นะครับ บ่ทันเดะพี่น้องนะครับ เดี๋ยวบ่ทันเดะนะครับ นะครับ บ่ทันเดะนะครับ พี่น้องนะครับ ซื้อบัตรจองตั๋วตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ พี่น้องครับ ปักหมุดให้เรียบร้อยแล้ว หรือไปดูโพสต์นะครับ ไปเบิ่งโพสต์ได้เลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แอดมินรอท่านอยู่นะครับ รอตอบท่านอยู่นะครับ ไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกยอดแชร์ ยอดไลค์ ขอบคุณทุกหัวใจนะครับ ส่งมาให้กันครับ